โอเคครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Totem Wonders เป็นเกมค่าย พี จี เกมเดิมของเราอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีงบมา สองพัน บาทนะครับ เราจะเริ่ม bet เริ่มต้นกันที่ ห้าสิบ บาทนะครับ เหมือนที่ผมเคย bet ทุกวันนะครับ โอเค หมุนเอาเกลือไปก่อนหนึ่งทีนะครับ ออกไหม อ่า เกลือจริงครับทุกคน เกลือจริงๆ เกลือจริงๆ เกลือจริงๆเลย อีกรอบนึงครับ เฟดออก โอเค ต่อไปหมุนสิบรอบเลยนะครับผม ออกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ถ้าไม่ออกก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม ไปครับ ไปครับ อ่า มาแล้วครับ ไหลไหมอ่ะ อืม ไม่ไหล มาครับ อืม มาครับ โอ้โห สวยดิ อย่างนี้ อื้อหือ สามพันนะครับ แตกมาสามพันเลยนะครับผม แตกมาสามพันเลยนะตอนนี้ ปล่อยหมุนต่อไปนะครับผม จัดไปครับ สี่พันนะครับผมตอนนี้ อืม สุดจริงครับ แต่รัวๆเลยอ่ะ เกมนี้ว่าตัวคูณด้านข้างนะครับ ที่มันดีเพราะว่าตัวคูณด้านข้างเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบแบบว่าแตกเยอะๆนะครับ แตกง่ายๆ แตกไวๆนะครับ ผมแนะนำ Totem เลยนะครับ เป็นเกมที่ตอบโจทย์ของคนประเภทนี้นะครับ ประเภทเดียวกับผม <laughs> โอเค คูณสามนะครับ เอาตัวหนาๆได้ไหมอะตัวแพงๆอะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวได้ตัวแพงต้องเดิมพันสูงสุดนะครับผม จัดไป ถ้าตัวแพงออกก็สวยนะครับ อื้อหือ ไม่คุ้มเงินเท่าไหร่ฮะ หายไปแปดร้อย อื้อหือ อ่า สามพันนะครับ ตอนนี้คุ้มเงินแล้วครับผม ไงต่อครับ รออะไรล่ะครับ หมุนต่อดิรออะไร มาครับ อื้อหือ คูณสองครับ แปดร้อยนะครับ อืมบายมาวัดตัวคูณด้านข้างนะครับ เรียบร้อยครับหกหมื่นครับทุกคน เรียบร้อยครับหกหมื่น ได้หกหมื่นแล้วผมขอตัว ลดลงมาเหลือห้าสิบเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเสียเยอะนะครับ อ่าสามร้อยนะครับ ได้แบบนี้ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เยอะมากมายแต่ก็ได้นะครับ ทุกคนอาจจะมองว่ามันเวอร์นะครับ แตกเวอร์ไปหรือเปล่า จริงๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่มันจะแตกเวอร์อย่างนี้ เพราะว่า นะครับ เรายิ่งปรับเป็นสูงนะครับ ค่าเงินมันยิ่งสูงขึ้นใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ใครจะเล่นสล็อตก็น่าจะรู้อยู่นะ มันมีความเสี่ยงนะ ไปครับ ห้าพันสี่ โห สุดจัดครับ จังหวะนี้ แปดหมื่นแล้วฮะทุกคน โห เกินไป ไป อืม มาดิ เต็มกราฟ มาครับ ไหลขึ้นมา อืม ไปกับคูณห้าครับทุกคน อืม จัดไปอีกสามพันครับ ไม่ออกนะครับ ไม่ออกครับ อื้อหือ มาดิ คูณหกครับทุกคน สามพันอีกแล้วนะครับ มาครับ ไปกับคูณสามครับทุกคน อืม ตอนนี้เรามีอยู่เก้าหมื่นบาทแล้วนะครับทุกคน โอ้โห มาดิ อื้อหือ ได้อยู่ครับ อื้อหือ สวยดีอย่างเงี้ย คูณห้าด้วยนะประเด็นอ่ะ สวย โอ้โห ถ้าผมได้ถึงแสนนี่ผมเลิกนะครับ ผมเลิกเล่นเลย เพราะว่า ผมรู้สึกว่าอันนี้ รู้สึกว่าผมจะได้เยอะมากเกินไปแล้วนะครับ มาดิ คูณสองได้อีกสามร้อย ไปออกวะ เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ โอ้โห สวย หืมได้อีกพันแปดครับทุกคน ไม่ไหวจะทนแล้วนะฮะ ปิดครั้งละร้อยไปเลยครับทุกคน อืม สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ฮะ เออ ค่อยคุ้มขึ้นมานิดนึง ค่อยคุ้มขึ้นมานิดนึงครับ อืม โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งแสนสองพันห้าร้อยบาทนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ